บ้านของพงษ์ตั้งอยู่ท้ายหมู่บ้าน ติดกับป่าละเมาะที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปหลังพระอาทิตย์ตก เขาอยู่กับแม่แก่ๆ ที่ป่วยเดินไม่ไหว และหมาชื่อเจ้าดำตัวเดียวที่ซื่อสัตย์ที่สุด คืนนั้นเป็นคืนเดือนดับ ฟ้ามืดสนิทจนมองไม่เห็นแม้แต่เงาของตัวเอง เสียงลมพัดผ่านต้นไผ่ดังสวดๆ ก่อนที่เสียงหอนของเจ้าดำจะดังขึ้น โฮ่ง อู๊ มันเห่ายาวนานกับเห็นอะไรบางอย่าง แล้วก็ไม่หยุดเลยตลอดทั้งคืน พงษ์พยายามไล่มันเงียบไปชั่วครู่ และแล้วมันก็กลับมาหอนอีก คราวนี้มันหอนหน้าบ้านไม่ใช่หลังบ้านเหมือนเมื่อก่อน เขาส่องไฟฉายไปเห็นมันยืนขนฟู จ้องไปที่ใต้ถุนบ้านที่แม่เคยห้ามลงไป อย่าลงไปใต้ถุนตอนกลางคืน มันยังไม่ไปไหน คำเตือนของแม่ผุดขึ้นมาในหัว พงษ์ใจสั่น เขาตัดสินใจลงไปดู ใต้ถุนเงียบสนิทมีเพียงกลิ่นอับชื้นกับเงาดำเลื้อยอยู่มุมหนึ่ง เขาส่องไฟไปเห็นหลุมตื้นๆ เหมือนมีคนเพิ่งกลบไว้ใหม่ๆ ดินยังชื้นอยู่ทันใดนั้นเจ้าดำวิ่งลงมาตะกุยหลุมนั้นพร้อมเห่าเสียงดังสุดชีวิต พงษ์ตกใจจะห้าม แต่พอดินถูกคุ้ยขุดออกมาก็มีกระดูกขาวกับเศษผ้าแม่ที่เคยใส่โผล่ขึ้นมา เขาชะงัก แม่ของเขาอยู่บนบ้านแล้วศพแม่ทำไมถึงอยู่ใต้ถุน พงษ์เงยหน้าช้าๆ ไปที่เสียงเท้าบนพื้นไม้เหนือหัว เสียงเหมือนมีใครกำลังเดินช้าๆ อยู่ข้างบน ทั้งที่แม่ป่วยจนเดินไม่ได้มาหลายเดือน เจ้าดำหอนอีกครั้ง หอนยาวและเศร้าจนหัวใจบีบแน่น อู้ แล้วเสียงบนบ้านก็หยุดลง พงษ์ขึ้นไปดู พบแม่กำลังนั่งนิ่งอยู่ที่เตียง หน้าซีด มือเย็นเฉียบ แม่พูดเบาๆ ว่า ดีแล้ว มันไม่เจอร่างแล้ว ฉันจะได้ไป เช้าวันต่อมาเจ้าดำเงียบไม่หอนอีกเลย แต่มันนั่งเฝ้าหลุมนั้นทุกคืน เหมือนยังเห็นใครบางคนยืนอยู่ตรงนั้น